ก็สวัสดีครับกลับมาคลิปนี้นะครับ ก็อีเวนต์เดิมครับอีเวนต์จี้นะครับผู้ครอบครองแห่งผู้ครอบครองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นห้องแพลทินัมแล้วกันครับ แก้เซ็งนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ไปครับ เราจะเล่นเป็น ตัวแม่มดจอห์นออฟอาร์คนะครับ
แล้วหมีภู อาทิตย์สวยไหมครับ
ลุย
อยู่ๆก็ให้ฉันแต่งตัว คุณจะพาฉันไปไหนเหรอคะ
และฉลองความสำเร็จไงครับ
เรื่อง
คิมเธอมาบอกผมว่า คุณได้เป็นหนึ่งในสามดีไซเนอร์ฝึกหัด ของแบรนด์โรจูบา
จริงเหรอคะ
ยินดีด้วยนะครับ
อย่างนี้ก็ให้ของขวัญอาทิตย์แล้วสิครับ
จะมีคนเล่นไหมนะ เดี๋ยวพอสรอคนแล้วกันครับ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาแล้วครับ เจอโคอี้นะ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ใช้ได้นะฮะ ถือว่าโหดอยู่
ตาฉันแล้ว
ส้นสูงกับทรายมันไม่เข้ากัน
Double 10ตาฉันแล้ว Double 4
ช่วงนี้
ตาฉันแล้ว
ผมก็ อัดคลิปอยู่นะฮะ แต่ว่าพอดีถ้าเล่นแบบเป็นแบบทีมนี่มันจะ
ที่เป้าหมาย
ยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันกระตุกครับ <laughs> ต้องใช้ความสามารถอย่างสูงนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถึงจะเล่นได้
Double 2
ครับ
ตาฉันแล้ว
จบไปฮะเกมแรก
2
คุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็เมื่อกี้ก็มีแข่งอยู่นะฮะ กับแคน BLH นะฮะ อัดไม่ได้ครับ อัดพอเล่นเป็นทีมแบบ4คนนะครับ มันจะกระตุกฮะ แต่ก็จะหาวิธีแก้แล้วกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ครับ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ครับ
ตาฉันแล้ว
เซตมาตรฐานเลยฮะ เซตนี้ แต่ว่า
Double 8
<laughs> ติดเกาะอะ นี่ก็หาเกาะนี่ครับ อยากจะใส่ออฟเกาะล้างนะ ออฟเกาะล้างมันไม่เจอนะ
Double 12
ได้เกาะไปครับ มีโค้งไหม มีดูดนะครับ มีตัดนางฟ้าไหม ไม่มีนะครับ ค่อยยังชั่วครับ
Double 12
แต่ออฟ อันนี้โหดมากเลยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เดี๋ยวขอทอยก่อน
ตาฉันแล้ว 10เสี่ยงดวง
ออฟเนี่ยครับ 20% เลยนะ เดี๋ยวออฟโหดครับ
คุณทำอะไรแบบนี้เป็นด้วยเหรอ
ตาฉันแล้ว
ไปกันก็ครับ
ทำไมคุณ ชอบ
ก็ยังติดเบิ้ลอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ชอบค่ะแต่ไม่คิดว่าคุณจะทำอะไรแบบนี้เป็นด้วย
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
คุณอะชอบคิดอะไรแย่ๆแบบนี้
ที่ผมถามว่า ไม่ชอบเนี่ย
Double 2
คนที่ชอบคิดแต่เรื่องแย่ๆแต่ที่นั่น ไม่น่าเข้าหาอยู่ใกล้ด้วย เอาไหมนะคะ
Double
อือหือแล้วกูจะกันได้ไหมเนี่ย
นะคะ หนึ่งสองสาม ทำอะไรแบบนี้เป็นด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค 5
คุณ ชอบใช่ไหม
ตาฉันแล้ว
10แล้วกันครับ
คุณชอบผมใช่ไหม
ยังเบิ้ลอยู่นะ
6
ชอบทุกอย่าง
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2กันครับ
Double 2ตาฉันแล้ว
9 10แล้วกันนะ เดี๋ยวเอา10ดี9ดีกว่าเอา
10
<laughs> โยนเลยไปนิดนึงครับ
อยากซื้อ
เลยออก 10 เลย
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดพื้นที่
ยังถือว่ากันได้นะยังดี
สร้างแลนด์มาร์ค 8
วันนี้เราเลยไปที่คุณ
เย้
เขาตัดนะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
แล้วสร้างอันไหนเอ่ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
งั้นลอง 12ครับ เบิ้ล10ยังได้อยู่นะครับ
ตาฉันแล้ว
มาลอง โอ้เบิ้ล2ออก3นะ เราสร้างแลนด์มาร์กไหมอ่ะ
6
เราเขาตัดนะ โหดูเจ็บอยู่เนี่ย
เจ๋งอ่ะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้วตาฉันแล้ว
ผมไปการ์ดดวงแล้วกัน เบิ้ล 8นะครับ
Double 8ไม่นะแล้ว
จังหวะนี้ผมว่าต้องตัดนะ
Double 10
รอบหนึ่งได้ไหมคะ
11
พบโลกใหม่ของการซื้อ
อือหือ
วันนี้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ผมอันนี้แล้วกันแลนด์มาร์กก่อน ไม่รีบครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ล 4 ต่อนะ
ต้องไปให้ทัน ไม่ใช่แค่ไปให้ถึง
4
ไม่เบิ้ลนะครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่นะ
รอสักพักหนึ่ง สักพักใหญ่ๆนะฮะ
ยืดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โค้งไม่ออก
Double 6
อ๋อเขาดูดผมนะ อ้าวไม่ดูดเว้ยเฮ้ย
9เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
นี่กันยากกันเนี่ย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
วัดเลยกันครับ
Double 8
ชิปผ่าแล้วครับ
ไม่นะ
ยังบินอยู่นะ ดาบโจรออกครับ
11ตาฉันแล้ว
ก็ไม่กล้าตัดแล้วกันแล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค 3ตาฉันแล้ว
จังหวะโอ้ยเบิร์นออกอีก
Double 8
ได้อะไรเอ่ย
เสี่ยงดวง
ผมเราเสียวเสียวโดนเชิดจริง
ว้าว ชนะแล้ว ตาฉันแล้ว แพ้แล้ว
ก็วัดที่9นะ
7
กัดดงได้อะไรวะ
เสี่ยงดวง เลือกพื้นที่เพื่อสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์กก่อนครับ
สร้างแลนด์มาร์ค 10 ตาฉันแล้ว
ผมยาวหนีก่อนแล้วกัน
Double 12 ตาฉันแล้ว 10
ยาวๆหนี <laughs> อยู่ไม่ได้สร้างแลนด์มาร์กไหม เขาจะดูดนะ เพื่อบินครับเพื่อบิน
ตาฉันแล้ว ไม่
บินจริงครับ
ตาฉันแล้ว
จังหวะนี้แล้ว ไม่ต้องจิ้มครับซื้ออยู่แล้ว รถออกนะ
7
จบไปครับเกมนี้
ฉันขอ
ก็ถือว่ามารีวิวลูกเต๋าแล้วกันครับ
สวัสดีค่ะ
หลอกฉันมา ก็น้องติ๊กจะซื้ออะไรกับ
เอ่อ
ก็
น้องเตรียมอะไรเป็นหนึ่งแน่ๆเลย บอกฉันมาสิคะ
ประมาณนี้นะครับลูกเต๋า
น้องพีทเขาบอกให้ผมพูดกับคุณว่า
ว่าอะไรคะ จริงเหรอคะ น้องพีทบอก
ก็มีอะไรติชมหรือว่าคลิปมีปัญหาตรงไหนอะไรนะฮะ
พูดอีกทีสิคะ
คอมเมนต์ ได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ตามสบายเลยครับ ถ้าผมว่างก็จะมาตอบนะ
ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
เอ๊ะทำไมห้องแพทมันจับ คู่ยากจัง
คุณร้อง
ถ้าเกิดว่าน้องพีไม่บอกให้คุณพูดคุณจะพูดไหมคะ
พูดสิ
จริงเหรอคะ ไหนพูดสิคะ ฉันรอฟังอยู่
แต่ว่ารีวิวนี้
สวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ช่วงก่อนนี้มัน ผมอัดคลิปต้นแรกๆเนี่ยฮะมันก็ไม่กระตุกอยู่นะ
คุณทำหน้ามาสิ
ไปเรียนทะเลกัน
แต่ช่วงหลังนี่โปรแกรมมันอัปเดตมาครับ มันเลยน่าจะเป็นตอนอัปเดตแหละมันเลย กระตุกนะฮะ ไม่งั้นก็เป็นที่เกมนะครับ
เขาเด็กดีกว่า
ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ แต่ว่าจะลองพยายามแก้ไขไปนะ แต่ถ้าอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ ดูได้สบาย เดี๋ยวลองพอสไปก่อนครับ เดี๋ยวหาคนเล่นก่อน
ช้าฉันทำให้
ก่อน
นะครับ มาต่อกันครับ โห นี่ชุดดั้งเดิมเลยนะ
มีความสุข
ชุดดั้งเดิมเลยนะครับ แต่ไม่มีตัดเลยนะ
Double 12
ถ้าไม่มีตัดนี่ก็ยังชั่วครับ ยังพอถูๆไถไปได้ ถ้าตัดนี่กระจุยครับ เขาไม่มีดูดเหรอ ไม่มีน้ำหอมนะ เอาจากเกาะ
สร้างแลนด์มาร์ค Double 12
เกมนี้ก็แปลกนะ เมื่อกี้ จะกดออกไปดูนะฮะ พอจะกดออกดันมีคนเล่น ผมนี่ยังงงกัน
7
โอ้ได้เมืองรัวๆนะ แล้วก็แปลนออกรัวๆครับ
สร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว Double 10ตาฉันแล้ว 10นี่คือที่จะใช้
โอ้โห ไม่ตายพระเจ้า
11
สัญญานะครับตะวัน ว่าสุริเยนดวงนี้ จะไม่แผดเผาเธอเหมือนที่ผ่านมา
ตาฉันแล้ว
สุริเยนดวงนี้
ขอ4แล้วกันครับ
จะมีแต่ความอบอุ่นสดใส
Double 4
เหมือนพระอาทิตย์ยามเช้านี้เท่านั้น
ตัดแล้วกัน
ไม่นะ
ลุ้นเลยฮะ งั้นก็บินต่อนะ รอสักครู่ฮะ นั่นไง ชิบหาย
Double 2
อือหือออกรัวๆครับ
สร้างแลนด์มาร์ค 10
เรียบร้อยฮะ แพ้ไปเกมนี้ พวกไร้สาระครับ แลกไปครับ ชอบครับ แลกมาอีก เอาแลกมาอีก พวกไร้สาระฮะ
ที่ถูก
แหมดีใจครับ เหมือนไม่เคยชนะมาก่อน
ยินดีต้อนรับค่ะ
<laughs> ต่อครับ ก็ยังได้กำไรอยู่ 20 เนี่ย <laughs> 20 โอ้โห กี่นาทีแล้วเนี่ย ตามเมื่อกี้ก็ ไม่ได้ผิดพลาดนะฮะ แต่พอดีว่าโดน skill ป้องกันนะ ป้องกันการซื้อต่อ ผมจะวัดไง ได้เมืองคู่ไปเลยฮะ กันลายไปด้วยแล้วได้เมืองคู่ไปเลย พอดีว่า skill เขาออกอะ
มาเลยมาเลย ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไอ้คนแรกนะฮะ
ลูกเต๋าเลย
ก็กลับมาครับ เมื่อกี้ตัดคลิปไว้นะครับ
ตาฉันแล้ว Double 10
มือลื่นๆลื่น
ตาฉันแล้ว
มือลื่นๆอย่างไม่รู้
4
<coughs>
Double 4
มันตัดการ์ดนะ ออกแล้ว ออกดีจริงๆ
สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 11 ตาฉันแล้ว
ก็ น่าไปที่10ครับ
Double 6เลือกคาถาที่จะใช้
ซื้อพื้นที่กันครับ
ตาฉันแล้ว Double 4เลือกพื้นที่เป้าหมาย
อ่ะลองทีฮะ
ใช้การป้องกันนะไม่นะ
โอ้
ยึดพื้นที่
แพงกันนะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ทำเล่นไป
Double 10 Double 2
วางหลุมดำแน่เลย
สร้างหลุมดำ Double 4 Double 4
อื้อหือ ได้ได้ไงวะนะ
ที่ถูกยึดไปแล้วตาฉันแล้ว 4 Double 8
จะโยนผมลงหลุมดำหรือเปล่าครับมาดูกันอ๋อสวยเมือง
5
อื้อหือ ออกด้วยนะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว มันก็ บนสี่นะครับ
Double 4ใช้การป้องกันไหม
พอนะผมว่า
ไม่นะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
น่าจะพอ เป็นสองนะครับ
Double 2ตาฉันแล้ว
ชิบหาย
Double 6 ไม่นะ
โอเคครับ ค่อยๆย่องไว้อ้าวจ้าจ้าจ้า
Double 4
แต่โยนผมอะนะ
11ตาฉันแล้ว ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน
โห ขาไม่พอเนี่ยอังกู้
ไม่นะ8
สนับสนุนโดยครีมซักผ้าฮิตาชิ รุ่น 24 กิโลกรัม ยาสีฟันเดนทิสเต้ 100% เนเชอรัล
7
โอ
ตาฉัน้แล้ว
เละฮะตอนนี้
ไม่นะ
โอ้โหน่าเสียดายครับอยู่ที่บินนะ
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว สวัสดีค่ะ
ต่อฮะ ก็พอดีว่าเซิร์ฟเวอร์มันหลุดนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อันนี้เป็นบ่อยมากเลยครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ก็นี่ <laughs> ก็ยังอยู่ในห้องแพทนะ
ตาฉันแล้ว
อย่างงงครับ ว่าเตลเซียนตัวนี้มาได้ไง
Double 10ตาฉันแล้ว Double 4ตาฉันแล้ว 9
ครับ นี่ห้องแพทนะฮะอย่างงง
Double 4
<laughs> มีหมูทองเนี่ย โอ้เบิร์น2ครับทอยซี่ออก8 เลยฮะจังหวะนี้
ตาฉันแล้ว 5
ก็จังหวะนี้ก็ช่วยตัวเองนะครับ ผมไม่กดแล้วกัน
5
ได้5ครับ
5ตาฉันแล้ว
เราไปเอานู่นดีกว่าไม่งกแล้ว
Double 12เสี่ยงดวง
เมื่อกี้งกไปหน่อยฮะ
เลือกพื้นที่ที่จะโจมตี
อ๋อ
ไม่นะ
ครับบินด้วยนะ
ยืดพื้นที่
ลุ้นบินด่วนกัน
สร้างแลนด์มาร์คเลือกพื้นที่เป้าหมาย
นะครับ ก็ลุ้นทรโขงนะครับโยมที่9
7
อ๋อ <laughs> ต้นตีนครับออก7
11ตาฉันแล้ว
โอเคครับ
Double 2
เออ ก็ยังออกนะก็ยังดี
ยินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้ เน็ตอาจจะไม่ค่อยลื่นนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับอะไร เจออะไรนะ วิลาดนะครับ โก เดินเลย โก้เดินเลยนะฮะชื่อเขา
Double 10
มันตรงตัดนางฟ้านะฮะน่ากลัว
9ตาฉันแล้ว Double 6
ยังติดเบิ้ลอยู่นะ
ตาฉันแล้ว Double 12
<laughs> ยังไม่ออกอีก
เสี่ยงดวง เลือกพื้นที่ที่จะโจมตี
ตอนนี้แล้วกันครับ อ้าวเขาหลับป่ะเนี่ย เอ้ยกดดิเอ้ยกูโจมตีอยู่ หรือว่าเน็ตกูหลุด
ตาฉันแล้ว
อ๋ออะไรมันวะ ยังเบิ้ลอยู่นะครับ
Double 6
เอ้าทำไมไม่บินล่ะ สวยแล้วครับ
9
เออเอากูออกก่อนได้ไหม หรือเป็นสูตรเขาฮะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 9 11ตาฉันแล้ว
เบิ้ล 6นะครับ
Double 6ตาฉันแล้ว
ขอ12แล้วกัน ตัดเมืองครับ
Double 12ตาฉันแล้ว
ก็ 78ครับ
8ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ ยึดพื้นที่
แพงชิบหาย
10
มันจำนวนมากก็จริงแต่ขนาดมันไม่ค่อยโตเท่ากับมันจะมีไม้โตอยู่ไม่กี่ต้น
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ขอเบิ้ล4แล้วกัน โอเคครับ
double 4
ปักธงแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
ซื้อได้ไหมเนี่ย อ้าวกระตุก
2ตาฉันแล้ว 6
โหซวยเลยฮะกระตุก
8
เอามีออกเกาะไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว 10
สร้างเลยครับ ถือว่าซวยนะเมื่อกี้
Double 6
จึงกลายเป็นไม้เรียวสูงนะครับแต่ว่าต้นที่จะมีขนาดใหญ่แบบนี้อาจจะมีจำนวนน้อยกว่าไม้ทั้งหมดที่มีประมาณ100,000 ต้น นี่คือเหตุผลหนึ่งของการคัดเลือกไว้ในขณะนั้น
Double 12เสี่ยงดวง
ไม้แดงเป็นกิ่งไม้เบญจพรรณและเกิดเองตามธรรมชาติในป่าสักแปลงนี้ก็สะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของดินและความหลากหลายของพืชท้องถิ่น
7
นำมาซึ่งอาหารป่าหลายชนิดเช่นเห็ดตามฤดูกาล
เย้
ได้เยอะไหม
พื้นที่ถูกยึดตาฉันแล้ว
ขอ9กันครับ
ผู้อำนวยการออประบุว่าป่าทุกชนิดให้ประโยชน์ในแง่สิ่งแวดล้อมแต่เมื่อผู้คนยังต้องใช้ประโยชน์จากไม้
9 ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
การปลูกเพื่อใช้ประโยชน์โดยตรงจึงเป็นทางออกที่ดี
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
เมื่อกี้พลาดเองนะ โยนวืด
ต้องการใช้ไม้ ตรงไหนนะครับที่อยากจะมองให้ได้
8
ถ้าไม่มีสวนป่าเศรษฐกิจมาเอาไม้มาตอบสนองเขาก็ต้องไปตัดกับป่าธรรมชาติ
เสี่ยงดวง
ซื้อได้ไหมเนี่ย
เพราะฉะนั้นคือเป็นป่าตั้งเป็นป่าเศรษฐกิจครับ
ตาฉันแล้วพลังมาเบิลจงสถิตกับท่าน
องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มีพื้นที่ปลูกป่าเพื่อเศรษฐกิจทั่วประเทศกว่า 1,150,000 ไร่ เฉพาะไม้สักมีมากถึง 600,000 ไร่ พร้อมตัดล้มแปรรูปเพื่อเศรษฐกิจในทุกๆปี
ครับ
Double 10
แต่นั่นยังไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้
ซื้อได้ไหมเนี่ย
เลือกคาถาที่จะใช้
ไม้ของคนหลายประเภท จึงอาจเป็นเหตุผลสำคัญที่ต้องปลูกป่าเพื่อเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอีกเช่นกัน
โอ้โห
มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสาร
อะไรของกูอะ
ตาฉันแล้ว
การปลูกป่าเพื่อเศรษฐกิจนั้นมีขั้นตอน
ขออีก 4ครับ
4
ทั้งการตัดและการปลูกจะหมุนเวียนกันไปนะครับ
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ไม่ให้ขาดช่วง
ซื้อตรงนี้แล้วกัน
การดูแลตามระยะ
ใช้การป้องกันไหม
ตามระยะเวลาเติบโตจากเกิด
ไม่นะ
พอนะครับ
ทำประโยชน์คุณมนตรีมีรายละเอียดในวันพรุ่งนี้นะครับ
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
จบที่4นะครับ
Double 4
โอเคครับชนะไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็ที่แพ้นี่เพราะโดน
มาเลยมาเลย
skill 3หลัง กับ skill ป้องกันการซื้อต่อของโคอี้ล้วนๆนะ มาดูเพชรกันครับ น่าจะได้มันสัก40เพชรได้นะ ตอนแรกมี800เท่าไหร่นะ900หรือ800นะ นี่ครับ ได้มา20-30เพชรประมาณ40เพชรได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์นะครับ กดถูกใจกดไลค์อะไรได้ครับ หรือว่ามีอะไรติชมก็ ใต้คลิปเลยครับ ส่งคอมเมนต์นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ